ว่าเรามีออเดอร์จากกรมอาหารประมาณหนึ่งพันตันเราก็จะเอาหนึ่งพันตันของสินค้าประเภทต่างๆนะครับลงไปยังพื้นที่ต่างๆเกษตรกร,ร,กรที่ที่ปลูกปลูกผักนะครับผักผลไม้เราก็จะหนึ่งเริ่มตั้งแต่กระบวนการการหาพื้นที่สองเรื่องของกระบวนการในการปลูกจนกระทั่งกระบวนการเก็บเกี่ยวและการนําส่งกับท่านครับอ,อุปสงค์เท่ากับวัปทานนี่ภาษาเศรษฐศาสตร์นี่เขาคืออะไรรู้เป่าเขามีศัพท์ว่าไงนะ ดีมาสักพายครับท่านครับเดยเอ้ยจบอะไรวะวะรัศจุลาครับเล้วทำไมเฮ้ยทำไมมึงโง่เง,งี้ยวะคุณรุ่นอะไรอะคุณรุ่นอะไรรัศศัตรมสัมพันธ์ระหว่างประเทศครับท่านครับโง่งเป็นกวายเลยเฮ้ยอะข้าปีอะไรอะปัญญาโทครับท่านกับปีอ๋อว่าแล้วเพราะว่า คนที่เรียนรัฐศาสตร์จุฬาก็เรียนเศรษฐศาสตร์สองตัวนะอุปสงค์เท่ากับอุปทานเนี่ยเขาเรียกว่าตลาดสมบูรณ์นะคุณเอาความต้องการของราชทันนะแล้วคุณมาบอกว่าเท่ากับไอ้สัพพลายของของภาคเกษตรเนี่ยมันไม่ใช่มันไม่ใช่ ถ้าใช่คุณจะต้องพาสินค้าเกษตรออกนอกทำไมเราก็คุณมีตลาดสมบูรณ์แล้วคุณไม่ต้องช่วยอะไรแล้วอ่เรา,าจบปริญญาตรีที่ไหนมาเลยสยามกับท่านครับโอ้กูว่าแล้วแล้วคุณไม่เรียนรัฐศาสตร์จุฬาปริญญาโทภาคผู้บริหารหรือภาคปกติเนี่ยเออเป็นไออาร์สามกับโครงการความสัมพันธ์ระหว่างประเทศครับอะ แปลว่าอะไรวะหลักสูตรหลักสูตรหลักเลืกอกเรียนนะครับท่านครับเฮ้ยขจรคุณไม่คุยกับคณะบดีให้ดีนะมึงโอ้หาอะไรเดี๋ยวนี้ชอบหาตังเปิดหลักสูตรอะไรไม่รู้มั่วไปหมดคำถามคือคุณภาพอืม มาตอบเป็นโจกหมดหรืยังและวิสาหกิจ